ที่มาชัยวัฒน์ครับ เอาเฮ้
ไม่ต้องเต้นกับเราพี่ไม่เป็นท้าเลยไปเถอะ
ในเวลาเดียวกับที่ ย้อนมาถึงองค์มัคควาน
พระบิดา
อย่าพูดเลยค่ะตอนนี้เจ้าพี่มัสวินหนีการแต่งงานที่มันฉันไปแล้วที่ของฉันไปแล้ว
เป็นความจริงพระบิดา
จริงเหรอยี่หวา ถ้ามัสวินทำเยี่ยงนี้เหมือนดูถูกพ่อ พ่อจะไปจัดการกับมันเองไป
แต่พี่จัดการให้
เฮ้ เอาเฮ้ มัคควานนำทัพใหญ่ เพื่อจะมา สังหารองค์มัสวิน
มาสวิน
เจ้าเป็นใคร
เรามัคควานเป็นพ่อของยี่หวาที่ยกกองทัพมาครั้งนี้มัสวิน อนาคตคือลูกเขยแต่ขับไล่ลูกสาวข้าออกมาอย่างนี้มันไม่ถูกต้องแม้แต่นิดเดียว
มัสวินเจ้าต้องคุยเองเถิด พระบิดา ตั้งแต่แรกข้าไม่ได้รักยี่หวาข้ามีคนรักอยู่แล้วถอยทางข้าไปข้าจะไปช่วยคนรักของข้า
ไม่มีทาง หมดโอกาสที่จะไปไหนทั้งนั้นนอกจากว่าเจ้า จะต้องมาเป็นผัวลูกสาวข้า
ไป
เวลาของดำดงใกล้จะหมดเวลาแต่ว่า มัคควานยังเอาตั้งทัพ เพื่อสกัดกั้น การไปช่วยเหลือของ องค์มัสวิน
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ค่ำคืนแห่งจันทรคราส ใกล้จะกินดวงเต็มดวง อินทิรารอแล้วรอเล่า เฝ้าแต่รอ ไรวี่แววของพานุวัตรที่ไปเอาดอกกุหลาบสีดำไรวี่แววของมัสวิน ที่จะมาจุมพิษที่กลางนภา อินทิรา
เจ้าค่ะ
เจ้าได้ยินข้าหรือไม่
ได้ยินเจ้าค่ะ
ข้าให้เวลาเจ้าแล้ว แต่เจ้าก็ทำไม่สำเร็จ ถ้าเจ้าทำไม่สำเร็จ เจ้าก็ต้องรับกรรมใช่หรือไม่ จันทรคาต กินดวงเต็มดวงเวลานี้แล้ว ข้า ขอใช้อิทธิฤทธิ์สาปแช่งเจ้า ข้าจะสาปเจ้า ให้ร่างกายของเจ้า แข็งเป็นดังเช่นศิลา จงรับกรรมแล้วอยู่กับข้า ไปชั่วกาลปาวสานเถิด
อาบน้ำตานองหน้าสาวเจ้าอินทิรา วันนี้คือวันสุดท้ายของเธอ
รักมี กรรม ตามชน เมื่อถึง จุด วิกฤต เหมือนมีกรรม ตามติด ทำให้ ชีวิต ไร้ค่า เมื่อก่อนเรือนร่าง สดสวย งามไปด้วย ยศศักดิ์ เดี๋ยวนี้ เป็นอัปลักษณ์ ไม่มี ใครอยากพบหน้า
จงเป็นหินศิลาคู่กับข้า
ทั้งสองตา สองหู เจ็บปวดทุกโรคขุมขน เริ่มจะกลับกลายไม่ใช่ คน เจ็บปวดเสียจนเจียนมา เส้นผมเริ่มเกลียวขมวด เหมือนมีเส้นกรวด ร่างกายก็แกร่งแข็งเป็นแกน ทั้งสองแขน สองขา โอ๊ย ช่วยด้วย เหมือน ได้ พังผิด ชีวิตพัง ร่างก็แข็งดัง ศิลา
บัดนี้ พานุวัฒน์และมัสวินมาไม่ทันร่างของอินทิรา
อินทิรา
เป็นหินศิลาไปแล้วครับท่านผู้ชม
ข้ามาไม่ทันเลยนี่
หมดโอกาสคืนฟื้นดังเดิม
ใจเย็นๆนะเพคะ
อินทิรา เพียงเสี้ยววินาที ข้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปเอาดอกกุหลาบสีดำและชายที่เป็นรักแท้ ไหนที่ท่านบอกข้าเราว่ามันจะสำเร็จนะ ไหนเรา ที่บอกว่าข้าจะช่วยน้องข้าได้ ทำไม ทำกับน้องข้าแบบนี้ ใจร้ายกับน้องข้าแบบนี้ได้ยังไง เพียงแค่เสี้ยววินาที ทุกอย่างที่ข้าทำมาก็ไร้ซึ่งความหมาย เพราะไอ้มัคควานและชัยวัฒน์ กูจะตามจองล้างจองผลาญมึงในฐานที่ทำให้กูมาไม่ทัน หมดหน้าที่ของมึงแล้ว ไอ้กุหลาบดำไร้ความหมาย
เมื่อกุหลาบดำไร้ความหมายองค์พานุวัฒน์จึงทิ้งกุหลาบดำ
อินทิรา ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าทำไมชีวิตรักของเราทั้งสองคน มันต้องจบลงเช่นนี้ อินทิรา กลับมารักกันก่อนได้ไหม ถ้ามัสวินมาช่วยเจ้าไว้ไม่ทัน ไม่ แต่ข้ามัส วินจะไม่หมดหวัง เพราะข้าเชื่อว่า ความรักของข้ามัสวินที่มีให้เจ้าอินทิรา มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้ ขอให้ความรักของข้า ช่วยสร้างให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาด้วยเถิดอินทิรา
ท่านผู้ชมครับ ความรักแท้นำมา ซึ่งปาฏิหาริย์ครับท่านผู้ชม อินทิรากลับคืนฟื้นร่างเดิม
อินทิรา
รักแท้ คือรักแท้
จะกลับมาแล้วอินทิรา ที่ช่วยเจ้าไว้ได้
ช่วยทันแล้ว หายแล้ว ไม่ได้เป็นหินแล้ว
ใช่
ดีเลย ถือไว้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
เอา มานี่
เปลี่ยนชุดก่อนชุด
มานี่มานี่ จะเปลี่ยนชุดเหรอ
ใช่
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
เปลี่ยนชุด
จะเปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนชุดมาเกี่ยวกันหวาน
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ถ้าเป็นดำดงอ่ะก็รักแบบดำดงนี่แหละ
ได้เลย
นี่สัญญานะ ในชาตินี้ ที่มัสวินจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธออีกข้าสัญญา
ให้แฟนหน้าเวที ช่วยเป็นสักขีพยาน จะขออยู่ คู่นางไม่เคยจะหันหน้า หนี จะเตรียมตัก ให้ นุ่น สำหรับ น้องนุ่นตัวน้อย
แค่เพียงบอกรักสักหน่อย รักเอ่ย ก็ลอยแล้วนี่
พี่อยากให้มาใช้บารมี ให้เป็น ความดีปกป้อง
เสมือน ดังปลาผู้น้อง เสมือนดังน้อง ผู้พี่
คู่เหมือนพ่อนึก แม่พิษสมัย เคียงข้าง กันไป ร้อยปี
หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชม
กราบขอบคุณท่านพ่อผู้ใหญ่จอแสนสถานเป็นอย่างสูงครับ
เชื่อ เชื่อเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร เสียงใครเสียงของงานบารมีท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังฟังทางนี้ริเกงานดีบารมีท่านพี่มา นั่นนะสินั่นนะสินั่นนะสิ ขอบคุณน้องที่ชวนเสหา สนุกสนานด้วยผลงานล้ำหน้าพระเอกนางเอกที่มาร่วมดารามากมาย ได้อ่านจดหมายชื่นใจจริงๆแฟนชายหญิงเขียนส่งเป็นแรงใจ ว่าผลงานว่าผลงานสู่เขาได้อ่านแล้วชื่นใจท่านที่ได้เมตตา ท่านอย่าลืมท่านอย่าลืมท่านอย่าลืม
อย่าลืมกันนะครับ
รูปความเปรมหรือมีงานหามาคุณพิสมัยเป็นผู้จัดการคอยรับงานจากโทรศัพท์ทุกเวลาเรื่องราคาพอประมาณ
ขอได้รับความขอบคุณจากท่านพ่อผู้ใหญ่จอมแหสถานและครอบครัวแหสถานทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาบ้านบารมีมาตลอด10 ปีเต็ม
หมดเวลาเปลี่ยนนาฬิกากำหนด
bye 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 bye
จำใจ อดเสียงเพลงลิเกเสียที
bye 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 bye.
หมดเว ลา